สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คอฟุตบอลของเดอะนัทเทพบอลทุกท่านครับ วันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอล ในค่ำคืนวันศุกร์ครับ 29 สิงหาคม 2568 ครับ โฟกัสกันที่ 3 ลีกครับวันนี้นะครับเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมนี และกันโชชิราอิตาลีนะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้ครับก็ตามมาเจอกับนัทในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ คู่แรกครับคือวันนี้ครับเราลุยกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเนี่ยพบกับทางด้านของเบอร์มิงแฮมคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้น แนวต้านใกล้เคียง เงื่อนไขเสมอไหนเสมอกัน แนวต้านเปิดมาแบบนี้ครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมของทั้งสองทีมมาเรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับยืนเจ้าถิ่นอย่างเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับผลงานโดยรวมใกล้เคียงครับเลสเตอร์เก็บชัยได้3เกมจาก5เกมหลังสุดเช่นเดียวกันกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับเก็บชัยได้3เกมจาก5เกมหลังสุดแต่มีสถิติหนึ่งและตัวเลขหนึ่งครับที่น่าชอบมากย้อนกลับไปจาก head to head 10 เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับสำหรับ 2 ทีมนี้จบเสมอกันไปเนี่ยนะครับ2เกม ส่วนอีก 8 เกมที่เหลือเป็นเลสเตอร์ซิตี้ชนะทั้ง 8 เกม เพราะฉะนั้นวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยปิดประตูแพ้ครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้และวันนี้มีโอกาสลุ้นเบียดถึงชนะได้เลย มองเจ้าถิ่นอย่างเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ คู่ที่ 2สำหรับคืนนี้ครับเราลุยกันต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างฮัมบูร์กเปิดบ้านนะครับเจอกับด้านของซังเปาลีก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเจ้าถิ่นอย่างฮัมบูร์กเอง ถูกมองว่าดีกว่าเล็กน้อยนะครับจบเสมอวันนี้ตัวชาไปข้างหนึ่งจะหากเปิดบ้าน และเอาชนะได้ก็ได้เห็นแบบเต็มๆครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาในค่ำคืนวันนี้ มุมมองส่วนตัวนะครับนัดอยากให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างซังเปาลีครับเกมแรกในลีกครับของฮัมบูร์กนะครับบุกไปเสมอกับทางด้านของมินเซนกราบัตมา0-0ส่วนซังเปาลีครับเปิดบ้านเสมอกับดอร์ทมูล3-3เอาจริงๆคู่นี้นะครับเปิดหัวฤดูกาลมาเนี่ยผลงานใกล้เคียงกันมาก แต่ลองสังเกตดีๆครับซังเปาลีเองสามารถยิงประตูใส่ดอร์ทมูลได้ถึง3ประตู เพราะฉะนั้นคืนนี้นัดมองว่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับของซังเปาลีมากกว่าแม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือน แต่เชื่อว่าอย่างน้อยพวกเขาจะมีแต้มติดไม้ติดมือกลับออกไปครับวันนี้ไม่แพ้หรือว่าเผลออาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกมาเอาชนะฮัมบุกก็เป็นได้ครับมองทีมเยือนอย่างซังเปาลีได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราปิดท้ายกันที่ฟุตบอลกันโชชิราอิตาลีครับเจ้าถิ่น อย่างเรเช่ครับวันนี้เจอกับทางด้านของเอซีมิลานนะครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นแน่นอนครับด้วยชื่อชั้นนะครับเป็นเอซีมิลานถูกจิบโจ๊กให้ดูดีกว่าครับค่ำคืนวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้น1ประตูให้เล็กๆ2ประตูได้เฮแบบเต็มๆครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยครับค่ำคืนวันนี้นะครับนัดแนะนำครับให้มองเจ้าถิ่นอย่างเรเช่ ถ้าวันนี้จะแพ้เนี่ยจะแพ้แบบหวุดหวิดสูสี1ประตูเต็มที่จบเจ้ายกยาวกันไปแต่มีโอกาสลุ้นแบ่งแต้มได้เลยสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเรเช่เกมแรกครับเรเช่นะครับเก็บผลเสมอมาได้แต่ว่าเอซีมิลานเกมแรกในลีกแบบเป็นทางการเปิดหัวไม่สวยเลยนะครับแพ้คาบ้านมาเลยนะครับแม้ชื่อชั้นนะครับของเอซีมิลานในการโชว์ชีวิตอิตาลีเนี่ยจะดูข่มเลเช่อยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่วันนี้เองพวกเขาก็เสียเปรียบด้วยการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนและเกมแรกเองก็ดูมีปัญหาไม่ใช่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับวัดใจเกมในบ้านของเลเช่มีโอกาสแบ่งแต้มได้หรือจะแพ้ก็แพ้แบบหวุดหวิดเท่านั้นนะครับมองเจ้าถิ่นอย่างเรเช่ได้เลยครับ3ทีมวันนี้ครับชอบตามมาได้เลยนะครับแต่เน้นย้ำเสมอนี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นตัวที่มั่นใจที่สุดในทุกๆวันครับตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับที่สำคัญเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับ